สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านจ้า สวัสดีทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าเนาะจ้า ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามจ้า ขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์เนาะจ้า สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยฮานอย วันที่ 7 เดือน 10 2565 กับแอดจอยพารวยตามเคยจ้า สำหรับผลสรุปฮานอยของวันที่ 6 เดือน 10วันที่ 6 เดือน 10 แอดจอยให้เด่นอยู่ที่ 7 5 2 เน้นรูดอยู่ที่ 7 กับ 5 ผลจ้าน้อยเฉพาะกิจบนออก 307 307 กับเข้ากันไป 70 เนาะจ้าตัวเน้นเต็มๆกันเลยทีเดียวเนาะจ้าน้อยเฉพาะกิจเด้งบนเนาะจ้า0770 จ้า 2 ตัวล่างเฉพาะกิจออก 82 82 มีบอ82นี่ก็เข้ากันไปเต็มๆเน้นๆเนาะจ้า28เนาะจ้าเอาได้เฮเนาะจ้าน้อยเฉพาะกิจนี่คือเด้งบนล่างเลยเนาะจ้าตัวเน้นๆกันเลยทีเดียวจ้าเด่น7รูด7เข่าจ้าเด่น2รูด2เข่าจ้า สำหรับน้อยพิเศษจ้าบนออก133 133นี่รุดไปเนาะจ้าล่างออก03น้อยพิเศษนี่รุดไปเนาะจ้าบนล่างจ้า สำหรับน้อยปกติจ้าบนออก450 50นี่เข้ากันไปตรงๆเนาะจ้ะสำหรับน้อยปกติเนาะจ้ะ50ตรงๆเน้นๆกันเลยทีเดียวเนาะจ้ะโอ้โหสุดปังเนาะจ้ะ เข้าแบบตัวเน้นกันเลยทีเดียวเนาะจ้ะเด่นหารูดหาเข้าจ้า2ตัวล่างน้อยปกติออก72 72มีบอ72ก็เข้าไปที่27เนาะจ้ะแต่ว่าบ่แม่นตัวเน้นเนาะจ้ะ7227เนาะจ้ะเอาได้เฮได้กีจะเด้งบนล่างกันเลยทีเดียวเนาะจ้ะ72เข้าไปที่27จ้า สำหรับน้อย VIP จ้า น้อยปกตินี่ก็เด้งบนล่างเลยเนาะจ้ะน้อยเฉพาะกิจนี่ก็เด้งบนล่างจ้ะสำหรับน้อย VIP 221 21มีบอ21ก็เข้ากันไปตรงๆเนาะจ้ะ21เนาะจ้าโอ้โหสุดปังเด้อจ้ามื้อนี้21เข้ากันไปตรงๆเน้นๆเต็มๆกันเลยทีเดียวจ้าล่าง VIP ออก25โอ้โห25แอดจอยจับคู่รุดไปเนาะจ้าโอ้โหเด่นหารุดหามีเด่น2รุด2มีแต่ว่าบ่จับ25เนาะจ้า เด่นหารุดหาเข่าเด่น2รูด2เข่าเนาะจ้าพี่น้อง FC นำ2ไปรูดกระเด้งนำหาไปรูดกระเด้งเนาะจ้า25จ้า แต่ว่าไอ้จอยจับคู่รูดไปเนาะจ้าการยินดีกับ สายรูดเนาะจ้าสายรูดนี่ก็น้อย VIP นี่ก็เด้งทั้งบนแล้วก็ล่างเนาะจ้า ยินดีกับพี่น้อง FC ที่ตามหาน้อยกับแอดจอยในมื้อนี้เนาะจ้าเด้งกัน เต็มๆกันเลยทีเดียวเนาะจ้าทั้งบนแล้วก็ล่างเนาะจ้าแต่ยินดีกับพี่น้อง FC ที่ตามหาน้อยกับแอดจอยจ้า สำหรับฮานอยวันที่7เนาะจ้าคลิปนี้ดูไว้เพื่อเป็นแนวทาง แนวทางมีเขามีรุดเนาะจ้าผิดพลาดบ่ได้แอดจอยก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆ FC หลายๆจ้าถ้ามักถ้าชอบจังคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบก็ สามารถปล่อยผ่านได้เนาะจ้าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกับแอดจอยเนาะจ้าขอคนละไลค์ขอคนละแชร์ขอคนละหนึ่งติดตามเนาะจ้าเพื่อสิได้เป็นกำลังใจแล้วก็อยู่กับพี่น้อง FC ต่อไปแบบดนๆเนาะจ้าสำหรับสุด3ตัวเมื่อวานวันที่6เนาะจ้าแอดจอยก็ลืมบอก สำหรับสุด3ตัวนี่หลุดไปเนาะจ้าอันนี้ VIP เนาะจ้ามา221แอดจอยให้558มา221เนาะจ้าสำหรับ3ตัวหลุดไปเนาะจ้า มื้อนี้แอดจอยให้เด่นอยู่ที่7 4 6เน้นรูดอยู่ที่7กับ4เด่น7รูด7มี79 78 75 74 73เด่น4รูด4มี49จ้า48 46 45 43เด่น6รูด6มี67 69 68 65 63สำหรับสุด3ตัวจ้าเมื่อนี้แอดจอยให้อยู่ที่765 7 6 5 4 6 8 6 7 3คู่เด่นจ้า7 4 6ตัวเด่นตัวเน้นจ้า สุด3ตัวจ้า3ตัวนี่คือ4 6 8 6 7 3 6 3 6 5 6 8 4 9 4 6 4 3 7 4 7 5 7 9ถ้าพี่ๆ FC มักตัวใดชอบตัวใดก็นำไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้าสำหรับฮานอยมื้อนี้กับประมาณนี้ตามนี้เลยเนาะจ้ารับชมเป็นแค่แนวทางเท่านั้นถ้ามักถ้าชอบจังตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้จ้าขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าเข้า ตัวใดแบบใดก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปสู่แอดจอยฟังได้เลยเนาะจ้าแอดจอยสิได้มีกำลังใจในการทำแนวทางตัวต่อไปเนาะจ้าขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้แอดจอยก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า